เนี่ยรู้ไหมว่าเราได้โจทย์ประวัติศาสตร์มาเกี่ยวกับยุคโลหะ แล้วมันเข้าสู่ความเจริญยังไง
นั่นสิ มันเข้าสู่ความเจริญยังไง
เราจะหาคำตอบยังไงอะ
เฮ้ย เราเห็นคนตรงนู้นไหม เราลองไปถามเขาไหมเผื่อเขาจะรู้ ตามมาครับ
พี่คะพี่คะรู้หรือไม่ว่ายุคโลหะถือได้ว่าสังคมมนุษย์เข้าสู่ความเจริญขั้นอารยธรรม โดยมีองค์ประกอบสำคัญหลายประการมีอะไรบ้างคะ
อืม ถ้าเราอยากรู้เราต้องไปดูกันไหมคะ
แล้วเราจะไปดูที่ไหนคะ
โอเคค่ะ งั้นเราไปดูกันเลย
ได้ค่ะ ข้อที่หนึ่งมีความชำนาญในการใช้โลหะค่ะเป้งเป้งหัก
สองมีการจัดระเบียบการปกครอง นี่เราจะวาดเป็นฝั่งนี้นะนี่ อันนี้เป็นบ้าน บ้านเรือนเราต้องมีอันนี้ด้วยเขาเรียกอะไรหญ้าปลูกหญ้าไว้บ้านบ้านเรือน นี่คือกำแพงเมืองเออเป็นกำแพงเมืองรอบ
get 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 get
สามมีการแบ่งอาชีพตามความถนัด
เนี่ยพี่เอาเสื้อตัวหนึ่งค่ะ
เงินมาของไปน้อง
เดี๋ยวขาตั้งไม่ลงค่ะ
กี่บาทคะ
ยี่สิบ
ขอบคุณค่ะ
ขับรถดีๆนะน้อง
ขอบคุณค่ะพี่ Goodbye see you ข้อ 4 มีการทำปฏิทินและการใช้อักษร โดยการทำปฏิทินของยุคโลหะนะคะ จะเป็นการสังเกตจากดวงจันทร์และดวงอาทิตย์ โดยเราจะมีดาวเป็นตัวกำหนดเวลานั่นเองค่ะ โดยการทำปฏิทินนี้นะคะ เราจะใช้ความรู้ทางด้านดาราศาสตร์ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ใช้อักษรลูกลิ่มในอารยธรรมเมโสโปเตเมียค่ะ
โดยใช้ไม้จิ้มลงไปในดินเหนียวเพื่อทำให้เกิดเป็นอักษรลูกลิ่มค่ะ
และนี่คือตัวอย่างขององค์ประกอบสำคัญ
ของยุคโลหะที่มนุษย์เข้าสู่ความเจริญขั้นอารยธรรม เอ๊ะ ตรงนั้นเพื่อนเราไหมน่ะ ใช่เพื่อนเราหรือเปล่า
อืม ใช่จริงด้วย
เพื่อนเรานั่งทำอะไร
เขาทำอะไรกันนะ
เดี๋ยวเราไปหาเพื่อนกันว่าเพื่อนทำอะไร นี่ทำอะไรอยู่อ่ะ เห็นนั่งเครียด
กำลังทำข้อสอบประวัติศาสตร์นะสิ
ทำไมอ่ะ มันยากเหรอ
อืม
โจทย์ว่าไงบ้างเผื่อเราช่วยได้
โจทย์ว่ายุคโลหะถือได้ว่าสังคมมนุษย์เข้าสู่ความเจริญขั้นอารยธรรม โดยมีองค์ประกอบสำคัญหลายประการยกเว้นข้อใด ซึ่งตอนนี้เรากำลังสับสนข้อสี่กับข้อห้า
ทำไมหรอ
ข้อสี่มีการทำปฏิทินและมีการใช้ตัวอักษร แต่ข้อห้ามีการประดิษฐ์ตัวอักษรรูปลิ่มหรืออักษรคูนิฟอร์ม
อ๋อ แล้วเธอรู้ไหมว่าอักษรคูนิฟอร์มคืออะไร
คืออะไร
เดี๋ยวเราไปดูกันว่าอักษรคูนิฟอร์มคืออะไร
อักษรคูนิฟอร์มหรืออักษรลูกลิ่มนะคะ มีลักษณะเป็นอักษรภาพค่ะ โดยเกิดขึ้นช่วงอารยธรรมเมโสโปเตเมีย โดยมีอายุเก่าแก่ที่สุดค่ะ เกิดขึ้นช่วง 4,000 ปีก่อนคริสตศักราชค่ะ พบเจอที่เมืองอูรุกค่ะ
อ้าว ดังนั้นแสดงว่ายุคโลหะถือได้ว่าสังคมเข้าสู่ความเจริญขั้นอารยธรรม โดยมีองค์ประกอบสำคัญหลายประการ แต่ยกเว้นข้อ 5 ที่มีการประดิษฐ์ตัวอักษรลูกลิ่มหรืออักษรคูนิฟอร์ม แต่ว่าข้อ 4 ก็มีการทำปฏิทินและมีการใช้ตัวอักษรเหมือนกันนี่
การใช้ตัวอักษรจะใช้ในยุคโลหะ แต่การประดิษฐ์ตัวอักษรจะประดิษฐ์จากชาวซูเมเรียน ซึ่งเกิดขึ้นที่อารยธรรมเมโสโปเตเมีย ซึ่งมันจะต่างกันตรงที่ประดิษฐ์กับการใช้ นั่นเองค่ะ
อืม ดังนั้นข้อนี้จึงตอบ
ข้อ 5 ค่ะ
ที่มีการประดิษฐ์ตัวอักษรลูกลิ่มหรืออักษรคูนิฟอร์ม
ขอจบการนำเสนอการเฉลยข้อสอบวิชาประวัติศาสตร์ เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
และนี่คือองค์ประกอบ ใช้อักษรลูกลิ่มในอารยธรรมเมโสโปเตเมีย
โดยมีลักษณะดังนี้คือค่ะ
ข้อสี่ลืม